เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุน้ำค่ะ มีนกรกฎพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ 1-10 ธันวาคมนี้นะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด 3 part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ time stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ part คนโสดค่ะ สถานการณ์ความรักของคุณนะคะ คุณรอใครอยู่ คุณรอใครบางคนที่อยู่ในใจของคุณ อาจจะเป็นคนเก่า เป็นคนเก่า เป็นคนที่คุณรอให้เขากลับมา แต่ดูเหมือนจะได้อะไรบางอย่างนะ จะได้ข่าวอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนคนนี้ แล้วเป็นข่าวที่ทำให้คุณอาจจะรู้สึกหดหู่ และเป็นข่าวที่ทำให้คุณเนี่ยจะต้องตัดใจ หรือจะต้อง move on โดยทันทีทันใด โดยทันควัน ช็อก cinema นิดนึงนะคะ เหมือนคุณยังเก็บเขาไว้อะ คุณยังคิดถึงเขา และช่วงนี้เป็นช่วงที่คิดถึงเขามากเป็นพิเศษ แต่คุณก็ต้องรับกับตรงนี้ให้ได้อะมันเหมือนโอเค เป็นจุดที่แบบ สิ้นสุดจริงๆ มันเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันจะต้องสิ้นสุดแล้วจริงๆนะคะ คนใหม่ไม่เด่นนะ ไพ่ไม่ขึ้น เนี่ยไม่เด่น แฮงแมน โอเค คนคนนี้ล่ะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้างที่สื่อไปเมื่อกี้ Justice มันคือการตัดสินใจบางอย่าง ในความสัมพันธ์ของเขา ที่จะเริ่มต้นใหม่ ถามว่าเขายังติดชะงักในความคิดที่มีต่อคุณไหม ก็ยังมีนะ ก็ยังมี เป็นการตัดสินใจที่ต้องตัดสินใจอ่ะ ที่ต้องตัดสินใจแล้วปฏิเสธไม่ได้ อาจจะตัดสินใจคบกันหรือตัดสินใจแต่งงานอะไรเงี้ย นะคะ เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่พร้อม แต่ก็ต้องพร้อม ไม่อยากก็ต้องอยาก มันเกิดขึ้นแล้ว สำหรับเขา เขารู้สึกว่ามันทำอะไรไม่ได้อะ เขาไม่สามารถที่จะหาหนทางอื่นได้ นอกจากต้องตกลงปรงใจแบบจริงๆ กับความสัมพันธ์นั้นที่เขามีนะคะ โอเค ต่อไป 3 ใบค่ะ สถานการณ์ ขอดูเพิ่มเติม กรวดน้ำ คือการแบบ move on ที่แท้ทรูแล้วก็ให้อภัยอโหสิซึ่งกันและกันจากสิ่งที่ผ่านมานะคะ คุณกับเขายังสามารถมีมิตรภาพที่ดีกันได้ ผ่านทางความรู้สึก เขายังมีความรู้สึกที่ ก็ยังเป็นห่วงคุณ ยังมีมิตรภาพที่ดีอยู่ใน มันยังเป็นความทรงจำและก็ในความรู้สึก แต่โดยทางความเป็นจริง ทางการปฏิบัติจริง ๆ มันคือการแบบแยกย้ายแล้วระหว่างตัวคุณและตัวเขาคนนั้นนั่นเองนะคะ มาค่ะ ขอดูความคิดความรู้สึกเขาหน่อย คิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะในช่วงนี้ เขาพยายามนะ อย่างมาก ที่จะไม่ตอบข้อความอะไรของคุณ คุณอาจจะเคยส่งข้อความไปหาเขานะคะ หรือมีการติดต่อไปที่เขา แต่เขาปฏิเสธ ที่จะตอบกลับ เขาพยายามมากเลยอะที่จะแม้แต่ไม่คิดอะไม่คิดถึงคุณพยายามที่จะไม่คิดถึง แต่ก็ยังหวั่นอยู่ในใจ คือก็ยังมีความเป็นห่วงคุณนะคะทำได้แค่นั้น เขารู้สึกว่าเขาทำได้แค่นี้ เขาทำอย่างอื่นไปมากกว่านี้ ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการกลับมา การติดต่อ หรืออะไรใด ๆ ก็ตาม เหมือนเขาจะต้องทำให้มันชัดเจนนะว่าแบบต้องการให้คุณไปมีความสุข ต้องการให้คุณเริ่มต้นใหม่ มันน่าจะดีกับตัวคุณ มากที่สุด ตัวคุณล่ะคะคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา คุณยังคิดถึงเขาอยู่ บางคนยังมีการ manifest ถึงตัวเขาด้วยนะคะ นั่งสมาธิ สื่อจิตสื่อใจอะไรใดๆก็แล้วแต่ คุณอึ้งมากๆ ตกใจมากๆ จากสิ่งที่คุณได้รับรู้เกี่ยวกับเขา คุณสับสนอะคุณสับสน แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องเดินออกมา คุณรู้สึกว่าการแยกย้ายระหว่างคุณกับเขามันยังหลงเหลืออะไรบางอย่างอยู่แหละ ในใจ นอกจากความเศร้าโศกแล้วมันยังหลงเหลืออะไรบางอย่างอยู่ แต่ก็ต้องจำใจที่จะต้องเดินออกมาจริงๆ แล้วคุณก็ไม่อยากที่จะนั่งเสียใจแบบวนลูปอีกแล้ว โอเค ข้อความเขาหน่อยละกัน ขอดูข้อความของเขาที่มีต่อคุณหน่อยนะคะ คุณคิดเหมือนกันกับฉันไหม เรายังคงคิดถึงกันอยู่ไหม เขาไม่กล้ามอง เขาไม่กล้ามองคุณ แล้วคุณจะมองเขาได้แบบเดิมไหม คุณยังมองเขาเป็นคนที่คุณเคยมองเขาดีอยู่ไหม คือสิ่งที่คุณมีปฏิสัมพันธ์ในความคิดในหัวของเขาหรือในความรู้สึกของเขา มันทำให้เขาอยากจะทำสิ่งที่ไม่ดีต่อความสัมพันธ์ปัจจุบันมากๆอะ แต่ก็ทำไม่ได้นะคะ คืออาจจะอยากจะติดต่อมาหาคุณ อยากจะคุยกับคุณ อยากจะกลับมา นั่นคือสิ่งที่อาจจะไม่ดีกับความสัมพันธ์ปัจจุบันที่เขามีอยู่อะไรอย่างเงี้ย บทสรุปนะคะ 7 ดาบ คนคนนี้อาจจะเกิดจากการหักหลังกันมาก่อน หรือการคบซ้อนกันมาก่อน หรือ คุณได้รับรู้ข่าวสารเนี่ยจากการส่องมากกว่าจากที่จะมีการรับรู้มาจากปากของใคร นะคะ จริงๆแล้วตัวคุณยังมี option ที่ดีเข้ามานะ มีโอกาสนะ แต่รอให้ผ่านไตรมาสนี้ก่อน รอดูไตรมาสหน้าๆนะคะ จะมี option ดีๆ ตัวเลือกใหม่ๆ และ new beginning new beginning นี้อาจจะหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ การยุติ นะคะ ความรู้สึกยุติ สถานการณ์ที่เรายังรอหรือใดๆนะคะ เราเริ่มต้นใหม่ move on ตัวเลือกที่ดีนะคะ abundance option ในที่นี้อาจจะหมายถึง คุณยังมีโอกาส ที่จะทำในเรื่องของงานใหม่ๆ งานนู่นงานนี่ ใช้ชีวิตทำนู่นทำนี่กิจกรรมต่างๆในชีวิตของคุณนะคะ มากมายหลายสิ่งก็เป็นไปได้เหมือนกัน คือสิ่งนี้รอคุณอยู่นั่นเองนะคะ ไพ่บอกว่าคุณคู่ควรกับความรักนะ คุณคู่ควรกับความรักนะ คุณกับเขาเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงกันในจิตวิญญาณนะคะ ในใจและจิตวิญญาณของคุณ โอกาสกลับมามีค่ะ แต่อาจจะกลับมาในลักษณะของ ความรู้สึกดีๆ เชิงมิตรภาพ เชิง ความรู้สึกแบบ มันเป็นการให้อภัยมันคือสิ่งที่สื่อกันผ่านจิตใจของคุณ นั่นเอง โอเคค่ะ part คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย มาเลย Tower 6 เหรียญ มีโอกาสโป๊ะแตกมาก โป๊ะแตกมากนะคะ มีโอกาสโป๊ะแตกมาก ว่ามีการคุยซ้อน คุยซ้ำ คุยซ้อน น่าจะโป๊ะแตกมาจากทางฝั่งเขา เขาโป๊ะ เขาน่าจะมีคนอื่น มีตัวเลือกอื่นอะไรเงี้ย เราได้รับการรับรู้มาจาก การส่องไม่พอนะ เหมือนจะมีคนมาบอกหรือเป็นผ่านตัวกลางอะไรบางอย่างด้วย แต่แล้วยังไงต่อ คือเหมือนคุณก็ชอบเขาไปแล้วอะ คุณชอบเขามากๆนะคะ คุณอยากจะพิชิตใจเขา อยากที่จะแบบ ทำไงก็ได้อะ ให้เขาแบบ เลือกเรา ให้เขาเลือกเรา อะไรอย่างเงี้ย ในช่วงนี้จะเป็นช่วงไฟติ้งนิดนึงนะคะ ตัวเขาคนนี้ล่ะ เดวิลชัดเจน 3 เหรียญ ควีนเหรียญ ในที่นี้ธาตุดินธาตุลมธาตุไฟค่อนข้างเด่นนะคะ ในทางตัวเขานะ ที่คุณดิวด้วยเนี่ย กุมเมถุนหรือตุลมังกรพฤษภหรือกันย์เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศี ลัคนาหรือดาวศุกร์นะ ฟังให้ชัดนะคะ ราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ของเขา คนคนนี้นะ มันเป็นความลุ่มหลง ทั้งหมดที่มีอยู่อะค่ะ เขาก็หลงคนนั้น ก็ยังหลงคนนี้อะไรอย่างเงี้ย เขายังอยากคุยไปเรื่อยๆอะ แต่เขาจะพยายามนะ ที่จัดการตรงนี้ให้ได้ จัดการประเด็นตรงนี้อาจจะมีการแก้ตัว การสื่อสารอะไรบางอย่าง เพื่อจะทำให้เราสบายใจ ซึ่งเห็นผลไหม เห็นผล คุณก็จะสบายใจขึ้นในระดับหนึ่งเพราะเรารักเขา เรารักเขาเลยนะไพ่คือเรารักเขา เลย นะคะ มาค่ะ 3ใบ สถานการณ์3ใบ ไอเดีย เนี่ย คุณมีแผนอะไรบางอย่าง คุณมีแผนอะไรบางอย่าง หรือมีความคิดอะไรบางอย่างที่อยากจะทำให้เขาแบบว่า เขาเลือกเราอะ เราอาจจะเลือกที่จะไม่วีน ไม่แสดงออกในเชิงที่ไม่พอใจอะเราเลือกที่จะเงียบ เลือกที่จะเงียบ เลือกที่จะอยู่กับตัวเองนะคะ เพื่อที่จะดึงดูดเขา แล้วเขาก็พูดเป็นซะด้วย เขาพูดเป็น เขาพูดเก่งนะคะ ความคิด ความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไง สองถ้วย เอาจริงนะ เขาก็รับรู้ได้ถึงความรู้สึกที่คุณมีให้เขานะคะ เขารู้ว่าคุณรักเขา คุณรักเขา เขาก็ชอบคุณมากๆเหมือนกัน เขาก็ไม่อยากทำร้ายคุณนะ เอาจริงๆ เขาชอบ คุณเป็นคนที่คุยรู้เรื่อง คุณเป็นคนไม่เว่นเวอร์ไม่อะไร นะคะ คุยรู้เรื่องสำหรับเขา ติดปัญหาอย่างเดียวเลยว่า ยังไม่มีใครเต็มร้อยอ่ะ คือเขาต้องการ 100% ต่อ1คน ซึ่งตอนนี้มันเป็น 2 in 1 3 in 1 อยู่ ก็ยังเลือกไม่ได้นะคะ ฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคนคนนี้บ้างคะ คุณอยาก คอมมิตเมนต์ คุณอยากไปต่อ ทุกการกระทำคุณสอดส่องเขาหมดนะ ทุกอย่างอยู่ในสายตาของคุณหมดแล้วนะคะ ตาเป็นสับปะรดเลย แต่คุณทำนิ่งมากนะ คุณไม่ต้องการให้เขากระตกกระตากหรือรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณไม่อยากให้เขารู้ว่าคุณกำลัง ส่องอะไรเขาบ้าง คุณพยายามทำตัวชิวๆ พยายามไม่แสดงออกให้เขารู้มากนักว่าคุณรักเขา แต่เขารู้ค่ะว่าคุณรักเขา พยายามปล่อยจอยมากอะ คุณพยายามจอยชีวิตมากๆนะคะ ข้อความหน่อย ข้อความของเขาหน่อย ที่มีต่อคุณ ตอนนี้มันไม่ใช่เวลา ยังไม่ใช่เวลาที่จะเลือก รอได้ไหม รอได้หรือเปล่า เขารู้นะว่าฝั่งเขาก็มีตัวเลือก เขาก็คิดว่าคุณเองก็มีตัวเลือกเหมือนกัน เขาก็หวังว่าวันหนึ่งเขาจะเจอกับคนที่ ให้คำปรึกษาในเชิงที่บวกกับเขาอะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทุกวันเนี่ยน่าจะมีเพื่อนที่แบบอาจจะคบซ้อนคบหลายคนเหมือนกัน มันก็เลยนำพาให้ไปอยู่ในจุดที่คล้ายคลึงกันนั่นเอง นะคะ เขายังต้องการให้คุณรอเขาอยู่อะ แต่คุณจะรอไหมอันนี้ก็ อยู่ที่ตัวคุณนะคะ ไพ่สรุปค่ะ Tower โป๊ะแรงมาก โป๊ะแรงมากๆนะคะ อาจจะเห็นว่าเขามีการไปเที่ยวอะไรบางอย่างด้วยกัน มันเป็นจุดที่ไพ่ขึ้นเลยว่าไพ่บอกว่า let go นะ เพราะมันจะทำให้คุณแบบ heartbreak ก็คืออกหักหรือเสียใจกับความสัมพันธ์เนี้ย แต่ประเด็นว่าคุณยัง อยู่ได้อะคุณยังสามารถที่จะอยู่ตรงนั้นได้ ในบางคนที่เลือกที่จะอยู่ บางคนเลือกที่จะไม่อยู่คือเดินออกมาก็มีนะ ไพ่บอกเหมือนไพ่จะขึ้นมาแบบ ให้คำแนะนำคุณมากกว่านะคะ ว่าให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเองว่าคุณคู่ควรที่จะได้รับความรัก แล้วแบบ separation คือเดินออกมา เร็วๆนี้ค่ะ คุณน่าจะได้เห็นอะไรที่มันเคลียร์ในการที่คุณจะตัดสินใจว่าคุณจะทำอะไรต่อไป นั่นเองนะคะ โอเค อาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะคะ มันไม่ใช่ดวงของนายกนายขอนายคอ นางงองู นางใด ๆ นะคะ เป็นคลิปโดยรวม ฉะนั้นไม่ต้องไป take it serious เนาะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สุดท้ายค่ะ part ของคนมีคู่ชาวธาตุน้ำนะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คน รัก สถานการณ์ความรักฝั่งคุณนะ เอ้ไพ่ขึ้นคล้ายๆกับเมื่อกี้เลย นะคะ คล้ายๆ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณนะคะ ไปแบบเรียบๆมากๆ เส้นตรง แต่คุณจับตามองดูเขาในทุกย่างก้าว จับตาดูทั้งหมด จับตาดูตลอด จับตาอยู่ในความนิ่ง ปฏิสัมพันธ์ไม่ค่อยมีต่อกัน ไม่ค่อยมีความหวาน แต่ก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ ต่างคนต่างใช้ชีวิต คุณก็ทำกิจกรรมอะไรของคุณไป เขาก็ทำกิจกรรมหน้าที่อะไรของเขาไปนะคะ คุณมีแต่ความจริงใจให้เขานะ อาจจะมีการพยายามแบบขอพรไปทำบุญ หรือชวนเขาไปทำบุญ ทำอะไรดีๆร่วมกัน ตามหลักศาสนาของคุณ ถ้าเป็นกิจกรรมเนี่ย จะเป็นกิจกรรมในเชิงที่ไม่ค่อยมีการแตะเนื้อต้องตัวกันเท่าไหร่ คือต่างคนต่าง จะทำอะไรก็ทำไปอะไรเงี้ย ฟีลคล้ายๆอยู่แบบเพื่อนไปแล้วอะบางคนคบกันมาจนมันมีความผูกพันมีความรักแหละ แต่ความหวานความอะไรไม่ค่อยจะมีนะคะ เรื่อยๆเฉยๆธรรมดาธรรมดาชิลๆแต่เขาก็ต้องอยู่ในสายตาคุณตลอด ตัวเขาล่ะคะ สถานการณ์ ถ้าเป็นความรักทางไกลบอกตรงนะ เขาเองก็กังวลในตัวคุณ ถ้าเป็นความรักทางไกลนะ หรืออยู่กันคนละบ้านคนละที่อะไรเงี้ย แต่คบกันนะ เขาก็แอบคิดเหมือนกันว่า ในการแสดงออกอะ เขาอาจจะไม่ใช่คนหวาน ไม่ใช่คนที่ โรแมนติก หรือทั้งคุณทั้งเขาไม่ใช่คนที่โรแมนติกอะไรขนาดนั้น แต่ตัวเขาก็ยังคิดถึง แล้วก็มีความพะวงเกี่ยวกับตัวคุณว่าคุณจะมีใครไหมหรืออะไรไหมนะคะ ช่วงนี้เขาถ้าทำตัวดีสักหน่อย มีการรายงาน มีการบอกกล่าวทุกอย่างใดๆนะคะ เขาดูอยากจะใกล้ชิดคุณนะ เอาจริงๆแล้วอะ แต่ด้วยความห่างไกลก็ได้ มันเลยทำให้ใกล้ชิดกันยาก หรือถ้าอยู่ในจังหวัดเดียวกันหรือบ้านอาจจะไม่ได้ไกลกันมากอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่าเขาก็อยากจะเจอนะคะ แล้วเขาก็รู้แหละ และคิดว่าคุณน่าจะยุ่ง หรือมีอะไรให้ทำเยอะ เลย ชินนะคะ มันเป็นความเคยชิน ในความสัมพันธ์ แต่ดูแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรร้ายแรง ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ มันคือความแบบ ชินกันแบบเนี้ย มันเข้าใจกันแล้วอะนะคะ 3ใบจากสถานการณ์ กับดักหักดิบ ติดสินบน หุ่นเชิด เอาจริงนะ คุณนะจับตามองเขาฉ่ำเลยนะ เห็นเงียบๆอย่างเงี้ย จับตามองฉ่ำ เหมือนคุณต้องการที่จะเห็นเหมือนกันว่าถ้าคุณนิ่งๆเงียบๆเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ย เขาจะมีใครไหม คล้ายๆการทดสอบ เขาจะติดกับดักแผนของคุณไหมว่า เอ้ย นิ่งเงียบเนี่ย เธอจะไปแบบ ไปหาอะไรกรุบกริบกรุบกริบกินข้างนอกหรือเปล่า คุณจะได้ตัดเลย คุณต้องการจะเห็น dark side แบบเนี้ยของเขา นะคะ โอเค ความคิดความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณคืออย่างไรบ้าง เขาพยายามที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับคุณนะ การสื่อสารเขารู้สึกว่าคุยกันน้อย คุยกันไม่ค่อยประติดประต่อเท่าไหร่ แต่เขาเข้าใจได้ เขาเข้าใจในความเป็นคุณแล้วอะ แล้วเขารู้สึกว่าคุณก็ดูงานยุ่งตลอดเวลา คุณดูชีวิตยุ่งตลอดเวลา ไม่ค่อยมีเวลาให้เขา นะคะ แต่บางทีเขาอยากจะแบบ โพกออกมาเหมือนกันว่าแบบโพกในที่หมายถึงแบบพูดมาเลยอะ ว่าแบบอยากจะอยู่ด้วยกันบ้างได้ไหม หรืออะไรอย่างเงี้ยในเชิงแบบใกล้ชิดอะค่ะ เขาอยากจะใกล้ชิดเรานะ เขาต้องการความรักอะ ตัวคุณล่ะคะ รู้สึกยังไงกับเขา เจ็ดดาบ เนี่ยไงคุณระแวงเขา คุณจับตาดูเขาแบบระแวง แล้วอยากจะรู้ว่าเขาจะทำอะไรที่ไม่ดีหรือเปล่า แต่คุณก็เห็นมาโดยตลอดว่าเขาก็ไม่มีอะไรที่ไม่ดี หรือบางคนในที่นี้รู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ดีนี่ คุณก็สบายใจในจุดหนึ่ง นะคะ เท่านั้นเลย มันคล้ายๆการเทสอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น บทสรุปนะคะ Adventure 1ถ้วย Inner Calling ในที่นี้มันมีพลังงานภายในที่เรียกร้องความรัก เรียกร้องการเติมเต็ม อยู่นะคะ เรียกร้องการเติมเต็ม เรียกร้องการแบบความโรแมนติกใดๆ ซึ่งมันจะดีกว่าไหมถ้าเราเป็นคนเติมเต็มให้เขาเองโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมานั่ง test อะไร test ระบบอะไรแบบเนี้ย นะคะ คิดในเชิงบวกค่ะ คิดในเชิงบวก กับคนรัก คิดในเชิงบวกกับตัวเอง เคลียร์พลังงานที่มันไม่ดีตรงนั้น เคลียร์พลังงาน test ระบบอะไรนั่นออกนะคะ มันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น มันไม่ได้ช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ไม่ได้บอกว่า พอเขาไม่ทำครั้งนี้เดี๋ยวเรา test ต่อใน2เดือนข้างหน้า มันจะมีการ test อย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วมันจะมีอะไรดีอะ ในเมื่อ เราก็ต้องการเขา เขาต้องการเรา เราเติมเต็มซึ่งกันและกันแค่นั้นจบ ไม่จำเป็นต้องทำให้มันยาก make it easy ง่ายๆ ก็รักกันให้มัน happy ได้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ คลิปของชาวธาตุน้ำก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ